บทที่ 846 การประมูลที่ไม่มีที่สิ้นสุด ทะเลสีเขียวแห่งชีวิต การประมูลครั้งนี้ต้องน่าสนใจมาก ถังซานแตะศีรษะของเหมยกงจือบางทีอาจจะแบ่งเบาภาระของเธอได้ เหตุผลที่ใหญ่ที่สุดที่ความแข็งแกร่งของเสี่ยวเหอนั้นยากที่จะปรับปรุงก็คือมีความไม่สอดคล้องกันในชีวิต หากปัญหาเหล่านี้แก้ไขได้แม้ว่าเจ้าและนายน้อยเมยอจะจากไปในอนาคต เผ่าอสูรนกยูงก็ยังคงมีจักรพรรดิอสูรผู้ยิ่งใหญ่ ภายใต้สถานการณ์ที่จักรพรรดิจะตามเขาไปสู่วงเวียนใหญ่แห่งทวยเทพถังซานแม้จะคิดว่าจักรพรรดิองค์แรกของราชสำนักในอนาคตอาจจะมาจากเผ่านกยูงแต่ก็ยังขึ้นอยู่กับว่าแท้งซานจะทำได้ในการประมูลครั้งนี้หรือไม่ ดูว่าเขาต้องการอะไร สวัสดีแขกผู้มีเกียรติมากมายจากที่ต่างๆยินดีต้อนรับเข้าร่วมการประมูลที่ไม่มีวันสิ้นสุดนี้ ภูตผีน้ำสีน้ำเงินเข้มปรากฏขึ้นที่ใจกลางของห้องประมูล ซึ่งเป็นร่างโคลนที่สร้างขึ้นโดยจักรพรรดิบนท้องฟ้าที่ไม่มีที่สิ้นสุดผ่านผืนน้ำที่ไม่มีที่สิ้นสุด น้ำที่ไม่มีที่สิ้นสุดเป็นแหล่งกำเนิดของธาตุน้ำในโลก มีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาและมีความคล้ายคลึงกับพลังของผลึกในระดับหนึ่ง กอบลินจากหลายเชื้อชาติยืนคำนับร่างสีน้ำเงินเข้มบนเวทีพร้อมๆกันการได้รับเกียรติจากจักรพรรดิเป็นสิ่งที่พวกเขาต้องเคารพการประมูลเมืองไม่มีที่สิ้นสุดอาจกล่าวได้ว่าเป็นสถานที่จัดประมูลที่กลมกลืนกันมากที่สุดทวีปกอบลิน เพราะเมื่อคุณมาถึงที่นี่แล้วเป็นไปไม่ได้เลยที่จะเล่นอุบายใดๆและธาตุน้ำใดๆในห้องประมูลทั้งหมดก็คือดวงตาของจักรพรรดิที่ไม่มีที่สิ้นสุด ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาฉันได้ค้นหาแกนชีวิตที่คริสตัลคราวที่ร่วงหล่นในทะเลแห่งชีวิตต้องการ เมื่อฉันกลับไปที่ราชสำนักมงกุฎคริสตัลก็ตกลงมาในทันใดและสิ่งที่ฉันกำลังมองหาคือฉันมันหมดความหมาย ดังนั้นการประมูลครั้งนี้จะขายสมบัติอัจฉริยะทั้งหมดที่ผลิตโดยทะเลสีเขียวแห่งชีวิตและท้องฟ้าสีฟ้าและมีวัตถุมงคลมากมายที่มีเนื้อและกระดูกแห่งชีวิตและความตายต่ำกว่าระดับพระเจ้าและผู้ที่อยู่เหนือระดับพระเจ้าที่ทำลายต้นกำเนิดของพวกเขาเมื่อพวกเขาซ่อมแซมภัยพิบัติ นอกจากนี้ฉันยังพบต้นไม้แห่งชีวิตโบราณในทะเลสีเขียวแห่งชีวิตและมีผลิตภัณฑ์พิเศษมากมายบนนั้นและฉันได้นำมันกลับมาตราบใดที่คุณมีทรัพยากรทางการเงินเพียงพอมาที่นี่คุณสามารถนำมาเพิ่มเติมได้เขากลับไปพร้อมกับหลายชีวิตและเผ่าพันธุ์ใดไม่ต้องกังวลว่าจะถูกคนอื่นโลภภายหลังเงาน้ำของที่นั่งนี้จะปกป้องผู้ประมูลที่ประสบความสำเร็จไปตลอดทาง ดังที่จักรพรรดิผู้ไม่มีที่สิ้นสุดกล่าวประโยคนี้มีเสียงโห่ร้องมากมายในการประมูลที่ไม่มีที่สิ้นสุดทั้งหมด ในอดีตแม้ในการประมูลศาลบรรพบุรุษอันยิ่งใหญ่เพราะมีสมบัติมากมายผู้ที่ประมูลได้ควรระมัดระวังอย่างมากเกี่ยวกับการแย่งชิงของเผ่าพันธุ์อื่นหลังจากออกจากศาลบรรพบุรุษแต่ศาลบรรพบุรุษไม่สนใจสถานการณ์นี้เลยคุณมีความสามารถในการประมูลโดยธรรมชาติแล้วเขายังมีความสามารถในการนำกลับบ้านด้วย จึงมีองค์กรในศาลบรรพบุรุษซึ่งเป็นที่นิยมมากในหมู่ผู้ที่มีทรัพยากรทางการเงินนั่นคือองค์กรพิทักษ์ตราบใดที่คุณยินดีจ่ายเงินพวกเขาสามารถเกณฑ์ทหารที่เสียชีวิตได้เพียงพอเพื่อส่งคุณไปยังที่ปลอดภัย คำพูดของจักรพรรดิสวรรค์ไม่มีที่สิ้นสุดทำให้ความนิยมในการประมูลครั้งนี้เพิ่มขึ้นเป็นระดับสูงสุดอย่างไม่ต้องสงสัยด้วยการคุ้มครองของจักรพรรดิสวรรค์ไม่มีใครถ่ายรูปสิ่งของที่พวกเขาพอใจจะได้พบกันระหว่างทางก็เพียงพอที่จะพิสูจน์ว่าสิ่งของที่ประมูลในการประมูลครั้งนี้จะต้องมีค่ามากมิฉะนั้นจักรพรรดิสวรรค์อมตะจะไม่กล่าวเช่นนั้น งั้นเอาล็อตแรกของเราหินแห่งชีวิตอันดับ9คลื่นน้ำทางด้านขวาของเงาน้ำสีน้ำเงินเข้มบิดเบี้ยวและอัญมณีสีเขียวมรกตทั้งหมด5ชิ้นปรากฏขึ้นในมือของเขา เมื่อพิจารณาจากสายตาของถังซานอัญมณีทั้ง5นั้นบริสุทธิ์และไร้ที่ติอย่างยิ่งและเมื่อพวกเขาปรากฏตัวครั้งแรกพวกเขาก็เพิ่มบรรยากาศให้กับบรรยากาศในการประมูลครั้งใหญ่ทั้งหมดแล้ว นี่คือสิ่งที่ฉันได้มาจากท้องฟ้าสีคราม มีทั้งหมดมากกว่า 20 ชิ้น ฉันได้ทำการประมูลไป 5 ชิ้น ฉันเชื่อว่าทุกคนจะรู้สึกได้ว่าลมหายใจแห่งชีวิตที่เล็ดลอดออกมาจากชีวิตทั้ง 5 นี้ได้มาถึงระดับของทวยเทพเป็นผู้ช่วยในการฝึกฝนประจำวันหรือผู้ที่พลังชีวิตลดลงในกลุ่มหรือบางเผ่าที่กำลังจะบุกทะลวงถึงเทพเจ้าในลำดับที่ 9 สามารถเอาคืนได้ บาดแผลแห่งความทุกข์ทรมานยังสามารถซ่อมแซมได้ ราคาเริ่มต้นคือ 2,000 เหรียญองค์ประกอบและการเพิ่มขึ้นแต่ละครั้งต้องไม่ต่ำกว่า 100 เหรียญองค์ประกอบ ถังซาน เหมยกงจื่อและจริงๆถัดจากจักรพรรดิไม่มีที่สิ้นสุดได้ยินราคาและมุมปากของพวกเขาก็กระตุกพร้อมกัน เหรียญ 2,000 เหรียญแค่ราคาเริ่มต้นคุณต้องรู้ว่าสิ่งที่เป็นประโยชน์อย่างยิ่งต่อการฝึกฝนและแม้แต่ความทุกข์ยากนั้นหายากในโลกนี้แต่การตัดสินจากความจริงที่ว่าชิ้นแรกถูกนำขึ้นประมูลควรมีสิ่งนี้มากมายในมือของไม่มีที่สิ้นสุดจักรพรรดิและพระองค์สุดท้ายราคาซื้อขายอาจสูงกว่าอย่างน้อย4 เท่าอาจสูงกว่าอย่างน้อย4 เท่า หยวนหยวนคุณพบสิ่งนี้ได้อย่างไรและมีกี่ชิ้นเด็กหญิงจริงๆหยิกใบหน้าที่อ่อนโยนของจักรพรรดิไม่มีที่สิ้นสุด ฉันพบมันหลังจากที่ฉันพบโลกใต้ทะเลสีเขียวแห่งชีวิตในมือของฉันมีมากกว่า 10,000 ตัววิญญาณสวรรค์ที่ไม่มีที่สิ้นสุดกล่าวด้วยรอยยิ้ม บทที่847สปาชีวิตสูงเสียดฟ้ารายงานปริมาณที่จะเพิ่มราคาอย่างผิดความคิดของจักรพรรดิสวรรค์ไม่รู้จบในการทำธุรกิจนี้อยู่ในระดับเดียวกับตระกูลหลิงซีแน่นอนถังซานคิดกับตัวเอง 3,800 เหรียญองค์ประกอบฉันต้องการ1เหรียญ 4,000 ทั้ง 5 4,800 5 แน่นอนว่าราคาเพิ่มขึ้นเป็น2เท่าอย่างรวดเร็วคราวนี้เกือบทุกคนที่มาที่เมืองที่ไม่มีที่สิ้นสุดเพื่อเข้าร่วมการประมูลเป็นเผ่าใหญ่ๆแน่นอนว่าพวกเขาจะไม่ชอบสิ่งดีๆที่สามารถให้คนที่อยู่ใต้พระเจ้าได้ระดับภายในกลุ่มชีวิตที่2มันตระหนี่และในที่สุดก็5 ชีวิตใครไม่สนใจพวกที่ขึ้นราคาเป็นบางเผ่าพันธุ์ที่มีเงินและไม่มีเรี่ยวแรงแน่นอนเหมยกงจื่อไม่ต้องสงสัยเลยว่าถ้าไม่เคยตัดหัวของจักรพรรดิมาก่อนกวางแรดและเผ่าอสูรคงจะมีความสุขมากเพื่อมาที่เมืองที่ไม่มีที่สิ้นสุดเพื่อประมูลแต่ตอนนี้พวกเขามีทั้งหมดเผ่าทั้งหมดกลับมาที่เมืองเคอรี่แล้วและเผ่าเคอรี่ก็กลายเป็นที่รวมของราชวงศ์นกยูงสองเผ่าอสูรและมนุษย์ ในท้ายที่สุด5หินแห่งชีวิตถูกประมูลโดยผู้ประมูลจากเผ่าเสือดาวในราคา 52,000 เหรียญธาตุ เหรียญองค์ประกอบ 52,000 เหรียญเพียงพอที่จะซื้อศิลาที่กำบังก้อนต่อไปจากภูเขาศักดิ์สิทธิ์เทียนู หรือเป็นเพียงสิ่งประดิษฐ์ แต่เมื่อเทียบกับสิ่งล่อใจของ5ชีวิตที่ต่ำกว่าระดับพระเจ้า ในที่สุดชีวิตก็พ่ายแพ้เหตุผล ด้วยคลื่นของเงาน้ำสีน้ำเงินเข้ม หินทั้ง5แห่งชีวิตถูกวางลงในฟองน้ำสีน้ำเงินเข้ม และฟองสบู่ค่อยๆลอยไปทางผู้เสนอราคาการประมูลหลังเวที ล็อตต่อไปหินแห่งชีวิตอันดับที่10มีผลเหมือนเดิมและเอฟเฟกต์จะเพิ่มเป็นระดับเทพ ซึ่งมีผลบางอย่างต่อราชาปีศาจที่แข็งแกร่ง วังทอดนี่คือราชาทอดแน่นอน กล่าวได้ว่าหินแห่งชีวิตอันดับที่9นั้นดึงดูดใจเฉพาะชนชั้นกลางที่ร่ำรวยบางกลุ่มเท่านั้น ดังนั้นหินชีวิตอันดับที่10จึงมีเสน่ห์อย่างยิ่งต่อทุกเชื้อชาติ แม้แต่เผ่าพันธุ์สุดยอดที่จักรพรรดิสังกัดอยู่ หินแห่งชีวิตลำดับที่10นี้ที่นั่งนี้ได้รับมาทั้งหมด9ฉันต้องการเก็บไว้ด้วยตัวเองแต่ฉันเป็นคนเดียวในโลกน้ำที่ไม่มีที่สิ้นสุดมันจะดีกว่าถ้าใช้ความมั่งคั่งเพื่อสร้างเมืองที่ไม่มีที่สิ้นสุดของฉัน ราคาเริ่มต้นคือ 20,000 เหรียญองค์ประกอบสำหรับ1ชิ้นและการเพิ่มแต่ละครั้งจะต้องไม่ต่ำกว่า 2,000 เหรียญองค์ประกอบ ชีวิตระดับพระเจ้าเหรียญองค์ประกอบ 20,000 เหรียญค่าสมบูรณ์และมูลค่าสูงสุด ความมั่งคั่งที่โรงไฟฟ้าระดับพระเจ้าทุกแห่งสามารถสร้างได้นั้นนับไม่ถ้วนด้วยเหรียญองค์ประกอบ การปรากฏตัวของหินแห่งชีวิตทั้ง9นั้นเติมเต็มโดยตรงให้กับการประมูลอันยิ่งใหญ่ที่ไม่มีที่สิ้นสุดด้วยลมหายใจแห่งชีวิตและกอบลินบางตัวที่มีการฝึกฝนระดับ9เพียงสัมผัสถึงพลังของเลือดในร่างกายของพวกเขาและอดไม่ได้ที่จะเคลื่อนเข้าหาระดับพระเจ้า ฝ่าบาทหินแห่งชีวิตลำดับที่10นี้ดีสำหรับการก้าวข้ามความทุกข์ยากหรือไม่ท่านพูดเพียงว่าผลจะเหมือนกับหินพลังชีวิตอันดับ9แต่ราชาปีศาจไม่จำเป็นต้องอยู่เหนือหายนะอีกต่อไป รอยยิ้มจางๆปรากฏขึ้นบนใบหน้าของเงาน้ำสีน้ำเงินเข้ม ถ้าเจ้าไม่เตือนข้าข้าคงลืมไปว่าหินแห่งชีวิตอันดับที่10ก็เพียงพอแล้วที่เจ้าของสายเลือดระดับ2จะรอดจากความทุกข์ยากของฟ้าร้องได้อย่างปลอดภัยและอัตราความสำเร็จของเจ้าของสายเลือดระดับที่1จะเหนือกว่าความทุกข์ยากเพิ่มขึ้น 50% ทันทีที่คำพูดเหล่านี้ออกมาการประมูลที่ไม่มีที่สิ้นสุดทั้งหมดก็ระเบิดขึ้นอีกครั้ง ชื่อของมหาอำนาจระดับเทพ9แห่งมหาอำนาจระดับเทพ9แห่งที่มีสายเลือดระดับ2อย่างน้อยเริ่มด้วยเหรียญองค์ประกอบ 20,000 เหรียญแม้ว่าอาจถูกไล่ออกถึง 100,000 ในท้ายที่สุดแล้วอะไรล่ะ การแข่งขันที่สามารถมาประมูลได้ขนาดนี้จะขาดเงินหรือไม่ พวกเขาไม่ได้ขาดแคลนเงินสิ่งที่พวกเขาขาดมากที่สุดคือขุมพลังระดับพระเจ้า ตรงข้ามกับถังซานในห้องส่วนตัวระดับ VIP อีกห้องหนึ่งชายคนหนึ่งสวมชุดคลุมสีม่วงดำที่มีเอวแมงป่องค่อยๆเปิดม่านของห้องส่วนตัวออกช้าๆโดยมีผมสีม่วงเข้มยาวหวีอยู่ด้านหลังศีรษะของเขาแล้ววางชิ้นส่วนของสีดำแกะสลักโดยตรงปีศาจโทเค็นของมังกรถูกโยนไปทางเงาน้ำสีน้ำเงินเข้ม เหรียญ1 ล้านเหรียญหินแห่งชีวิตลำดับที่10นี้เผ่ามังกรมืดต้องการมันเสียงของชายผู้นั้นแหบแห้งเล็กน้อยและมีความหวังในดวงตาของเขา ดวงตาของถังซานและเหมยกงจือสว่างขึ้นทันที ชายมังกรปีศาจแห่งความมืดนี้คือเมนเตเตซึ่งถูกตัดขาดจากจิตใจของดาบอาชูราในการแข่งขัน เจ้าเด็กคนนี้อยู่ยากลำบากตั้งแต่เขาถูกเจ้ากำจัดไปเสียก่อน ปีศาจทมิฬมาหาข้าหลายครั้งเพื่อหาทาง ผู้คนในตระกูลที่ไม่ชอบเขามากมายก็ถือโอกาสนี้พยายามปรับเขาประมาณว่านี่คือเหตุผลก็คือส่งคนโปรดของสวรรค์คนก่อนมาเข้าร่วมการประมูล จริงๆยังยกปากขึ้นเมื่อเห็นเมนเตเตชายหนุ่มคนนี้คิดว่าแม้เธอจะมองโลกในแง่ดีในตอนแรก หากไม่ได้พบกับแทงซานผู้ชั่วร้ายคาดว่าฐานการเพาะปลูกในปัจจุบันควรได้รับการเลื่อนตำแหน่งให้เป็นราชาปีศาจผู้ยิ่งใหญ่ด้วย เขาฝึกฝนด้วยความขุ่นเคืองของอสูรดำ แม้ว่าเขาจะกลายเป็นพระเจ้าเขาจะไม่ไปไกลมากอย่างมากที่สุดเขาจะแทนที่เพียงจักรพรรดิอสูรมืดปีศาจใหญ่ มันเป็นไปไม่ได้ที่จะไปถึงระดับของคุณ นี่หินแห่งชีวิตอันดับ10น่าจะเป็นประโยชน์กับเขา อย่างน้อยก็ไม่ควรเป็นปัญหาใหญ่ที่จะปกป้องเขาจากความทุกข์ยาก ดังนั้นการตัดเส้นทางศักดิ์สิทธิ์ของเขาไม่ได้ทำร้ายเขาทั้งหมดใช่ไหม ถังซานหัวเราะ ฉันเป็นใครถึงจะดังได้ขนาดนี้กลับกลายเป็นว่าเหมยกงจือที่โดนมนุษย์ฟันในการแข่งขันบรรพบุรุษชั้นสูง เผ่ามังกรกวงหมิงของฉันต้องการทั้งหมด 1,200,000 ในที่ส่วนตัวอื่นห้องบริสุทธิ์ลมหายใจแห่งแสงกระจัดกระจายและผู้พูดมีอายุมากกว่าเมนเตเต ประมาณ 5 ปีและฐานการเพาะปลูกของเขาถึงจุดสูงสุดของราชาปีศาจ บทที่ 848 คุณจะประกาศสงครามในนามของเผ่ามังกรของฉันหรือไม่ เมนเตเตเดินออกจากด้านหลังพี่ชายของเธอแอและลมหายใจบนร่างกายของเธอก็เป็นจุดสูงสุดของพระเจ้าด้วย การประมูลครั้งใหญ่ที่ราคาสูงที่สุดเป็นผู้ชนะคุณแค่ต้องการช่วยพี่ชายของคุณฟื้นความสามารถของเขาเหรอ ถูกมนุษย์ตัดขาดฉันคิดว่าผู้สืบทอดมงกุฎคริสตัลแข็งแกร่งแค่ไหน หลังจากผ่านไปหลายปีระดับเทพยังทะลวงไม่ได้เป็นแค่เรื่องตลก เจ้าผายลมในการต่อสู้ของรุ่นน้องของเผ่ามังกร เจ้าไม่สามารถขยับแม้แต่ก้าวเดียวภายใต้มือพี่ชายของเจ้า เมืองเต๋อเจียวถูกดึงกลับอย่างช่วยไม่ได้ก่อนที่เมืองเต๋อเจียวจะพูดจบ 1.5 ล้าน ดวงตาของเมนเตเตสงบและมีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยจากรูปลักษณ์ที่เต็มไปด้วยฝุ่นในตอนแรก เมืองเต๋อเจียวเยาะเย้ย 1.8 ล้าน 2 ล้าน เมืองเต๋อเจียวความมั่งคั่งสะสมในวังมังกรมืดในช่วงพันปีที่ผ่านมานั้นเหนือจินตนาการของคุณ ยังคงยากที่จะได้ยินการเปลี่ยนแปลงทางอารมณ์ในน้ำเสียงของเมนเตเต 3 ล้าน ฉันไม่เชื่อว่านายโง่เง่ายังมีสิทธิ์ของอัจฉริยะดรีมมาสเตอร์ในตอนนั้น 3 ล้านเป็นขีดจำกัดของฉัน ถ้านายสามารถปล่อยให้ชายชราของคุณเอามันออกไปภายใต้แรงกดดันของเผ่า ฉันจะเอา ชีวิตนี้ฉันจะให้หินแก่คุณ ดวงตาของเมืองเต๋อเจียวเคร่งขรึมและรอยยิ้มแห่งชัยชนะก็ปรากฏขึ้นบนใบหน้าของเขา ในช่วง2 ล้านถึง3 ล้านเมนเตเตเงียบไปครู่หนึ่งและในที่สุดก็ถอนหมายมั่นของเผ่ามังกรทมิฬในสายตาที่โกรธของเมนเตเตอย่างที่เมืองเต๋อเจียวกล่าวตอนนี้เขาไม่ใช่ชายหนุ่มจากวังทมิฬอีกต่อไปท่านหลอดความมั่งคั่งที่สามารถใช้ได้มีจำกัดมาก 2.2 ล้านเป็นขีดจำกัดสำหรับเขาและน้องสาวของเขาแล้วและในจำนวน3 ล้านคนมีช่องว่างที่ผ่านไม่ได้ พี่ชายคุณจะให้เขาตอนนี้เหรอหินแห่งชีวิตนั้นมีความเป็นไปได้ที่จะฟื้นฟูพรสวรรค์ของคุณ เมนเตเตมองอย่างกังวลไปที่พี่ชายของเขาที่ประสบความสำเร็จซึ่งมาถึงจุดสูงสุดของราชาปีศาจแล้วแต่ลองดูเหมือนว่าเขากำลังจะร้องไห้ ลืมมันซะเจียวเจียวสถานการณ์ของฉันพ่อกับฉันรู้ดีกว่าคุณแม้ว่ามงกุฎคริสตัลจะยังมีชีวิตอยู่ฉันจะหวังให้หินที่แตก2-3ก้อนฟื้นคืนชีพได้อย่างไรเขาแตะหัวน้องสาวของเขาแล้วปิดม่านอีกครั้ง มีการเสนอราคาที่สูงกว่านี้หรือไม่สุยหญิงสีน้ำเงินเข้มถามผู้ชมเงียบ3 ล้านเหรียญองค์ประกอบเห็นได้ชัดว่านี่เกินมูลค่าของหินแห่งชีวิต3 ล้านครั้ง3 ล้าน2ครั้ง3 ล้าน3 ล้าน2แสนเสียงอันสูงส่งดังมาจากห้องส่วนตัวตรงข้ามเมนเตเตขณะที่เสียงปรากฏขึ้นแสงไฟและเงาก็วูบวาบในห้องโถงประมูลที่ไม่มีที่สิ้นสุดและพื้นที่ถูกแบ่งชั้นความรู้สึกคุ้นเคยนี้ทำให้เมนเตเตรู้สึกได้ทันทีการแสดงออกบนใบหน้าของเขาที่ไม่เปลี่ยนแปลงแม้ในขณะที่เขาเผชิญหน้ากับเมืองเต๋อเจียวก็มืดมน3 ล้าน2แสนเมืองเต๋อเจียวมองไปที่ห้องส่วนตัวข้างเหมยกงจืออย่างไม่เชื่อแต่เจ้าของห้องส่วนตัวนี้ไม่ได้เปิดม่าน ดูเหมือนนะว่าเจ้าของห้องส่วนตัวจะรู้สึกถึงสายตาของฮิตเลอร์และเสียงผู้หญิงที่ดีก็ดังขึ้น นายน้อยของเผ่ามังกรสว่างหากท่านต้องการเพิ่มก็สามารถดำเนินการต่อได้ เมืองเต๋อเจียวกัดฟันด้วยความโกรธเขาเพิ่งรู้สึกตื่นเต้นที่จะบดขยี้คนอื่นจากเมนเตเตแต่ณเวลานี้เขาเริ่มยั่วโมโหตัวเองต่อผู้คนในห้องทำขนมปังจริงๆเหรอ ต้องตั้งใจนอกจากนั้นเขาไม่มีความคิด4 ล้านหากคุณมีความสามารถเมนเตเตมอบมันให้ฉันเมืองเต๋อเจียวพูดอย่างโกรธเคืองฉันไม่สามารถแข่งขันกับคุณได้เสียงผู้หญิงดังขึ้นอีกครั้งจากนั้นความผันผวนของพื้นที่ก็หายไป ทั้งสามตกตะลึงครู่หนึ่งในเวลาเดียวกันจากนั้นสองคนแรกดูซับซ้อนและเมืองเต๋อเจียวก็ตระหนักได้ทันทีว่าเขาถูกหลอก4 ล้านครั้งเดียว4 ล้าน2ครั้ง4 ล้าน3ครั้งตกลงจักรพรรดิสวรรค์ไม่มีที่สิ้นสุดควบคุมน้ำให้เร็วขึ้นเล็กน้อยและก่อนที่เมืองเต๋อเจียวจะตอบสนองการประมูลก็จบลง เหรียญองค์ประกอบ4 ล้านเหรียญองค์ประกอบ4 ล้านเต็มไม่มีอะไรแบบนั้น เมืองเต๋อเจียวมองดูหินหยกแห่งชีวิตทั้ง9ในมือแล้วก็โกรธทันทีถ้าพ่อของเขาผู้นำตระกูลมังกรแสงคนปัจจุบันรู้ว่าเขาใช้เงิน4 ล้านเหรียญเพื่อซื้อหินแห่งชีวิตเขาจะไม่ถูกผิวทำความสะอาดได้ นี่ไม่ใช่4.9 ล้านแต่เป็น4 ล้านเหรียญรวม36 ล้านเหรียญเพียงพอที่จะล้าง1 ใน 5ขององค์การออมพันปีของมังกรกวงหมิง ไม่ว่าเขาจะมีความสามารถและทรงพลังเพียงใด ผู้เฒ่ารุ่นเยาว์ผู้นี้จะใช้1 ใน 5ของเหรียญองค์ประกอบของตระกูลมังกรกวงหมิงทั้งหมดในคราวเดียว และสามารถจินตนาการถึงผลที่ตามมาได้ เมนเตเตฉันจะฆ่าแกไม่ช้าก็เร็ว ชีตพูดอย่างกัดฟัน ภายในห้องส่วนตัวของเผ่ามังกรอสูรดำ พี่ชายเสียงนั้นเป็นแค่เธอหรือ ไม่แน่ใจเล็กน้อยความผันผวนของอากาศและเสียงนั้นเหมือนเงาในเงามืดระหว่างวิญญาณของพี่ชายและน้องสาว ดังๆ